จานนี้นะครับผม เออ จานนี้ราคาเท่าไหร่ จานตัวนี้ราคา สองพันสองร้อย ผมซื้อได้ส่วนลดในแอปนะครับ จากเท่าไหร่วะ หน้าร้าน สองพันสองร้อย ในแอป พันเจ็ดร้อย ผมได้มาประมาณพัน ถึงหรือเปล่า ผมได้มาประมาณพันนิดนิดพันหนึ่งร้อย เออพันหนึ่งร้อยหรือเปล่า มั้ง ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อีกขาจับตรงนี้นะ ขาจับตรงนี้เป็นของคามุย เออ ของคามุย เออ นั่นแหละ อ่า ราคาน่าจะพันแปด จานกับไอเนี่ย ตัวขาจับแพงกว่า ขาจับพันแปดตัวนั้นของผมพันเอ็ดก็ประมาณสองพันเกือบสามพันพอดี แต่ถ้าใครไม่มีส่วนลดก็น่าจะสามพันอ่ะ มีสามพันอยู่แล้ว เออ แค่จานกับตรงนี้ คือรถผมมันดูอะไรไม่เยอะหรอก แต่ว่าราคามันค่อนข้างที่จะไม่ไหวสำหรับหลายคนอยู่เหมือนกัน บางคนมีตังก็จัดได้ อย่างผมเนี่ยไม่มีตังก็ได้ใน rate ราคานี้ กระบอกโช้คอย่างนี้ กระบอกโช้คสองพัน สองพันสอง กระบอกโช้คสองพันสอง แผงคอด้วยนะ แผงคอน่าจะพันห้า แผงคอพันห้า ตัวปั๊มก็น่าจะเท่าไหร่วะ ตัวปั๊มได้มาน่าจะพันหรือแปดร้อยประมาณนี้แหละ แต่จริงๆอะราคามันสองพันห้า อืม